กรี๊ดลั่นบ้าน นางเอกดังแจ้งข่าวดีชวนเอศุภชัยไปงานวิวาห์ที่ LA ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดังปูไปรยา ที่เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับว่าที่เจ้าบ่าวชาวต่างชาติ อายุห่าง สิบสอง ปี ที่จะจัดขึ้นในปลายปีนี้ที่ LA ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาแสดงความยินดีล้นหลาม ล่าสุดเอศุภชัยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กับสาวปู พร้อมแคปชั่นระบุว่าลูกสาวน้องปูไปรยาสวนดอกไม้ มาบอกข่าวดีถึงบ้าน ชวนพี่เอไปงานแต่งปลายปี ยินดีกับน้องปูด้วยนะคะ เจอกันที่ LA ค่ะ แอด ปรายาลุนเบิร์ก